เฮ้ยเฮ้ยจัดการมันเอ้ยเออเราได้ธงมันมาแล้ว ไปไปไปทุกคนทุกคนมันจะเอาธงมาแล้วนะ เราเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขับไม้มาปื้ออย่างนี้เออไม่พอเอ้ยคนร้อยหลัง เอา เอาแม่งตกลงมาอย่างนี้แหละ ขึ้นใหม่ก่อน เอาธงเราโดนขโมยไปแล้ว โดนจิกไปแล้วไหนล่ะ ไม่รู้สิ <laughs> เออเอาว่าจะโชว์เทพสักหน่อย แม่งต่อแบบนี้แหละไปแม่งโคตรโหดเลยล่ะทุกคนใครทำได้ก็ รู้วิธีทำอยู่นะมันก็แค่ต่อเหมือนในมือถือนั่นแหละอันนี้ก็มือถือเหมือนกันนะทุกคน เราก็จิกธงมันมาจิกยังไงล่ะจิกโอ้ยโอ้ยจิกเออจิกได้แล้วจิกได้แล้ววิ่ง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 เอือ โอ้ย แม่เย็ด ตายได้ไงวะ ก็มากับเพื่อนแต่เพื่อนไม่ป้องกันแม่งมันลุมแต่กูว่ะอย่างนี้มันต้องสอยไปทีละคนทีละคนแล้วล่ะไปวิ่งวิ่งเมื่อกี้ได้ธงนั้นแล้วนะแต่อะไรก็โดนจิกกลับขึ้นไปนะทุกคนนะ มาสินี่ แตกไปหนึ่ง ชนะ ไอ้กากไว้พวกนี้ เย้ชนะทุกคน เล่นแมปใดดี แมปอ๋อเน็ตช้าชิบหายเลย แมปนี้เอ้ยแมปอื่นดีกว่าน่าจะแมปอื่นนะทุกคน แมปไหนนี่วะ อ้าว เมื่อกี้เข้าประตูว่าจะเป็นแมปอื่นอ้าว สมัยนี้มีคนขับรถชนเสาเน็ตเยอะนะเนี่ยถึงเน็ตช้าเนี่ย อ๋อมาแล้ว อ๋อดูความแหลกเอาก็ไม่แหลกเท่าไหร่เนี่ย เอาแมปนี้เหมือนเดิม ฮะแมปเก่าแล้วนี่ น่าจะแมปเก่าละเข้าไปดู เมื่อกี้เราเข้าทางนาฬิกานะเราอยากลองเข้าประตูดู มันจะเข้าถูกไหม แมปอะไรนี่ อ๋อ แมปอะไรก็ไม่รู้ลองไปเล่นดู ลองเล่นดู นี่ลองเข้าลองเล่น ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยว่ะ โอ้ เน็ต กู เน็ตช้าชิบหายเลย แต่เราเข้าเลยยังนี่ แมปอะไรนี่ทุกคน อ๋อเป็นแมป เหมือนเปิดกล่อง รู้แล้วเอาจิกของทุกอย่างมาให้หมดดาบธนูอะไรแอปเปิลทองแอปเปิลทองธนูไม่เอาดีกว่า ไม่มีลูก และข้างใต้มันจะมีกล่องอีกนะทุกคน มึงกวนตีนกูหรือเปล่าเนี่ยมีธนูอยู่นะ ไม่เอาดีกว่า นี่แหละเท่ดีไปทุกคนขึ้น รู้สึกว่า ความแหลกจะเข้าครอบงำนั่นเอ้ยคลิปกูหลุดเลยเมื่อกี้นะทุกคนนะ เออแต่พอดีแหละแล้วเล่นต่อ นี่ก็ เรามาถ่าอ้าวมันไปกลางแล้วนี่ กินแอปเปิลทองแล้วก็บุกใส่เดียวกับเอ้ยบุกใส่เดียวเกือบตกแล้วเมื่อกี้นี่ มาสิ สิกอเพชรกากมามา นี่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 อย่ามาซ่ากับพี่นี่นี่นี่อย่ามาซ่าอย่ามาซ่านี่ โอ้ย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  จบคลิปเพียงแค่นี้ไม่มีอะไรมากบาย